สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TCG PlayGround Channel การ์ดเกมกาวๆที่คนเล่นไม่กาวครับผม อะ ได้เลิกแอดซันกลับมาทำ concept deck สักที
เย่
หายไปกว่าสามทศวรรษ
เอ้ยสามสิบปีเลยเหรอ
เออ
นานนี้นะ
สามสิบปีโลกของโลก
ไอ้นานขนาดนั้นแก่ตายไปแล้วมั้ง
เอ้ยสามสิบปีโลกของลิง
เฮ้ย
คนไม่รู้
โลกของ
เฮ้ย
หรอก
ลิง
เฮ้ยเฮ้ย
คนประมาณสามวัน
คนหรือเปล่า
ใช่ สามเดือนพอ
สามเดือนพอโอเค
เออนะครับเพราะว่าได้ได้มี deck ดีๆ เล่นจริง ๆสักทีนะครับสำหรับ
ดีใช่ไหม
ก็ตอนแรกก็คิดว่าไม่ดี
เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ย ผม confirm ได้อีกเสียงครับ
เออ ว่ามันดิสกว่าที่คีย์ครับ
ดีกว่าที่คีส
น่าฉลาดแล้ว
เหตุผลอย่างเดียวครับ เพราะว่าทำให้ผมเข้าร่วมก็ได้เข้ารอบ
คือ อืมแค่
ทำให้ทำให้มันไม่เข้ารอบนะครับ เพราะว่ามันแพ้รัว
จริงๆทีมผมอะอีกโควต้าหนึ่งก็คือมาเอา playmat
มาเป็นแมตช์เป็นเป็นสองคนวินสละหนึ่งคน
นะฮะ
อ่าไหนโชว์ playmat เขาหน่อยเขาได้อะไร playmat อะไรนะ
อ่าไปแมทไปแมท
อะ เป็นไวนิลนะฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่เพย์แมทนี่เพย์แมท
อ๋อนี่ทีออนทีครับ แต่ว่าเสียดายไม่มี run number
เฮ้ยเขาจะ
เฮ้ยแต่ในมือมันคือตาบาปนะ
มันจะมี winning ไอ้ winner
เอ่อ winner กับ second place
second place เนี่ยไม่น่ามีเลย
พี่อยากแฝงอ่ะพี่ second place second place พี่อยากแฝงอ่ะนะ
ยอมพอ second place เขาได้ถ่ายรูปขึ้นข้างบน
อ๋อ
เราใส่แว่นดำไป
เราเราไม่ได้ถ่ายเราได้ไปยืนรวมกับฝูง
เฮ้ย
เฮ้ย
คนละสปีชีส์เอ้ยเข้าเรื่อง
ฝูงชน อะ
เออ นะครับ ก็ ก็เป็น deck ที่เล่นไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับ
เออ concept concept ดูง่ายๆ แต่เล่นไม่ง่าย
อืม เป็นเด็กตี
อืมเป็น deck ตี เป็น deck fix ของ
ตีอย่างชาญฉลาด
ตีอย่างชาญฉลาดไหมตี เรียกว่าตีอย่างมีไหวพริบ
ตีไปเถอะ ตีอย่างมีไหวพริบ
เพราะว่าต้องดูมือ
อ่า
คือเราไม่สามารถ manage อะไรได้เหมือนอาเทนาที่แบบว่าเราดูสามสามใบบน แล้วเราค่อยๆโยนค่อยๆโยนค่อยๆโยน
อ่า ใช่ เราไม่สามารถ special top deck ได้แต่เราสเปรย์
เออ เรา splay top ไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือแผนของแผนของคุณอะอะไร
โอ้ย ทำไมเหมือนโดนพาดพิง
ก็พลาดพิงไง
มึงชื่ออาเทนาเหรอ
โลกได้ไงเนี่ย
โคตรแย่
อะเพราะว่าแผนของคุณสุดท้ายแล้วก็คือมันเป็นการจั่วหา แล้วก็
อืม
บางทีมือของเราที่มันไม่มีไม่มีอะมันคือไม่บางทีก็ไม่มีเลยนะ
ไม่มี
บทจะไม่มีคือไม่มีเลย
ส่วนมากจะถือสองสามใบ
ใช่แล้วก็ไปหาข้างหน้าจริงๆแบบจั่วมาปุ๊บอะมือนี้ไปต่อยังไง บางทีคิดแผนมาแล้วปุ๊บตีจั่วเอ้ยเปลี่ยนแผนเลย
อ่า มีแผนใหม่
ใช่
มีสิ่งที่ดีกว่า
ต้องมีไหวพริบนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลังเลที่จะตี
อ่านะครับ
เออ เพราะวันนี้เจอมาแล้ว
เจอมาแล้วคู่แข่งผมเอง
คู่แข่งผมเอง mirror match
โอ้
แปะแกนวอล์กลงสปิริตครับผ่าน turn
ตีไหมผ่าน turn
ผมก็ขอบคุณครับ
อันนี้
อ่า
อันนี้คนโดนแล้วจะรู้ตัว
อ่านะครับ ก็นั่นแหละแต่ผมบอกบอกเขาไปแล้วว่าเออคอมเมนต์เขาไปนิดเดียวนะครับจริงๆก็คือตีไปเลยแล้วก็
อืม อย่าหยุดตี
อืมตีครับ เพราะว่าถ้า deck นี้ไม่ตีก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว
อื
อะก็หลังจากที่ deck นี้ออกมาเราก็เห็นเป็น deck หลายเป็นหลายแนวทางทั้งทั้งเล่นตามคอนเซปต์เดิมก็คือตีตีนอนหนัก
อืม
กับผสมเป็น deck โม่บ้าง แล้วก็เป็น deck เออ deck ทองก็ deck โม่ใช่ไหม
จริงๆ จริง ๆ อย่า อย่าไปนับมันเป็น deck Huracan เลยนะ
จริงๆผมก็บอกว่าเขาออกแบบมาให้เล่นง่ายๆอะพวกมึงจะหาอะไรให้มันยาก
อ่า จริง ๆ แล้ว Huracan deck โมที่เขาเอามาใช้ก็คือคอนเซปต์แม่งง่ายๆครับ แม่งมี Huracan เป็น gem แรก
อืม
แล้วก็มีเวท Huracan
เวทจั่ว อืมจั่วเด้ง
อ่าแค่นั้นแหละ
ครับ ก็ใครใครทำทำครับ แต่ถามผมแนะนำไหม ไม่นะฮะ
อ่า
อะ โอเค
อันนี้เป็น Huracan ที่แท้ true
เป็น Huracan ที่แท้ true แล้ว list นี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ครับไปถึงที่สาม
ทั้งใน shop battle แล้วก็ทัวร์นาเมนต์
ครับผม
อืม
ช็อป battle ก็เพิ่งชนะมา
นะครับ ในวันที่ถ่ายคลิปนี้
วัน วันไทยนี้
ในวันที่ถ่ายคลิปนี้
อ่า หลักฐานก็นี่ครับ
มีหลักฐานด้วยเหรอ
นี่ไงไงหลักฐานหลักฐาน
จริงๆไหม
หลักฐาน winner ก็คือจะได้
ได้โทอะนะครับ
ใครไง
โทอะกับใครใครอะ นี่ไงใคร
เราถามว่าที่หนึ่งเอาอะไร ผมรวบหมดเลย
ช่วยเลิกเล่นมุกนี้เถอะกูขอร้อง
สุดมาก
นะฮะกวาดเลยครับ
นะครับ อ่าก็ตบรางวัลมาได้สองรางวัลนะครับ
อีก
ด้วยเด็กเด็กนี้
อีกใบหนึ่งอ๋อ อีกใบหนึ่งเป็น winner ครับ เป็นของของแบ็ค
อ๋อ winner ของ
ของพี่กิกิตนะครับ
พี่กรีกิจ
ก็ว่าตอนนั้นบอกอ่าที่หนึ่งเลือกใบเลือกใบนี้แล้วเลือกได้อีกสองใบกูรวบเลยนะครับ
ขอบคุณ อ่า นี่นะครับ winner เป็น winner เวทเทสอะไรเนี่ยเดสอาร์ทรัเชีย
เดดโรเชีย
อ่าก็เวทที่มันถอด
โมสี่เหรอ
ถอดสาม
อ่า Magic Bullet
เมจิ บูเลตอ๋อ
Magic Bullet อ่า ใช่ที่รับ life
แล้วยิง
สามเสิร์ฟ
ลงถอดสาม
อ๋อตรงถอดสาม
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เดต้าเมนต์
ไม่ใช่เดทเมนเพราะเดทเมนไม่ใช่
อืม
Magic Bullet
อ๋อ
อ่าแต่แต่ run เดียวกัน
ใช่ใช่
แต่สภาพมันก็
อืมใช้งานแบบเดียวกันนะครับ
อืม
ภาพ
ก็
อะ
ใกล้เคียงกันนั่นแหละ
อันนี้เป็นรางวัล
ก็คือด้วย list นี้ที่ไม่เปลี่ยนเลย list เดิมสองงาน
ใช่ สองงาน
อืม
อะ มาดูสรรพคุณกันดีกว่า
ขอบคุณนะครับ Grandwalker Huracan มีดีอยู่สองอย่างครับหนึ่งคือยิง spirit ultimate ที่ cost ไม่เกินเขาของเรา
ไม่เกินเขา
อ่า
อะแฟดไปจะได้สองเขา
ก็คือยิงคอร์สสองต่ำ
สองต่ำ
อืม ก็ถ้ายิ่ง late ก็ยิ่ง
ยิ่งแรง
อ่า หรือถ้ามีการ
นะครับ
walk สองใบอะเขามันจะไปเร็วมาก
ใช่
หลังจากที่เรามีคำถามว่า Huracan ทำไมเออเหมือนลืมเขียนเพิ่มเออเหมือนลืมเขียนเพิ่มเขา
ทำไมเขาช้า อืมจริง
บอก
ๆ แล้วเก่งมากเรื่องเขา
ไม่จำเป็น
ครับผม
สี่เขาก็พอแล้วด้วยจริงๆ
อ่า
อืม
มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ส่วนอีกเทคนึงก็คือถ้าใน trash ของเรามีแต่เผ่าที่มันกำหนดนะครับ ก็คือ Grandwalker บาคูโซแล้วก็คอนคูเซอร์นะครับ
อืม
spirit ultimate ทั้งสองฝ่ายเมื่อจะตีจะบล็อกต้องนอนหนักจะบล็อกด้วยนะ
ใช่ จะตีจะบล็อกต้องนอนหนัก
อืม สารภาพตามตรงเพิ่งมารู้เมื่อเช้าว่าตอนบล็อกด้วย
อ้าว บล็อกด้วยนะครับ อันนี้รู้กันอยู่แล้ว
เออ ในทัวร์นาเมนต์คือ
ไม่ได้รู้เรื่องกันเลย
ไม่ได้รู้เรื่องเลย
อ้าวเวรกรรม
ผมก็เล่นแต่ตีนอนหนักอย่างเดียว
อะ
อืม
อันนี้เนี่ยก็เป็นเทคที่ทำให้บล็อกลุก ตีลุก
อืม
เสียประโยชน์หมดเลย
เสียเขาเสียของครับ นะ
นะครับ
ก็สามใบแน่นอน
ใช่
อ่า
อ่าแล้วก็
แล้วก็ใบต่อไปเป็น God Spirit ไหมเอ้เทโอสปิริต
เทโอนะครับ
อ่าเป็น Manifest เป็นเชนเชนเซเฟอร์ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ
มอเตอร์ไซค์บุ๊
มาก็บึ้นจริงนะครับ เหมือนจะบอกว่าตอนแรกบอกใช้งานยาก พอใช้จริงใช้ง่าย
อ่า ก็แค่ปาลงไป
ก็แค่ปาลงไปปาได้ปาบ่อยด้วย
ใช่
ไม่ได้แบบไม่ได้เอาไม่ได้ตอนแรกวางแผนว่าจะเอาใบนี้ไปใส่ deck อื่น
โอ้แต่ว่าทำทำให้มันเล่นง่ายๆอ่าครับอันนี้
เออ ก็ทำให้มันได้ง่ายๆ มันก็เล่นได้จริง อืม
deck เป็น deck ตัวมันเองเลย
deck ตัวมันเองอะอันนี้บอกเลยว่าไม่มีของแทบไม่มีของนอกเจือปนเลย
อืม
ได้ได้ใช้เทคคนนี้แน่นอน ไม่ต้องมานั่งแบบห่วงว่าเออห้ามทิ้งใบนี้ให้ ให้หัวให้หัวเสียนะครับ
อืม
ก็นี่แหละ ตัวนี้ก็คือเทคที่ไม่ค่อยได้ใช้จริงคือเทคยิงหัวตั้งทั้งบอร์ด
ครับ ส่วนมากมันจะไม่ค่อยตั้งกัน
ส่วนใหญ่มันจะนอนกันหมดแล้ว แล้วก็เราลงไปเสียบทีเดียว
อ่ายิงหัวตั้งก็คือแค่ห้ามบล็อก
อ่า
แล้วก็วิ่งฝ่า
ไปเคลียร์เคลียร์ตัวบล็อกเขาอะแค่นั้นเองที่เหลือจริงๆที่มันใช้จริงๆคือบวก
อืม
gem กับห้ามไล่บวก gem สอง gem เขาเขาก็เหนื่อยนะครับ
ห้ามไล่เขาสี่ก็พอแล้ว
เขาสี่ก็พอแล้ว แต่สุดแต่ถ้ามันมาตรงเวลาเนี้ยเขาแปดก็ โอเคนะ
ก็ครอบครอบคลุม
อืม มันมีหลายท่าครับ มันมีท่าเล่นเขาสี่กับเขาแปดซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับอ่าใบต่อไป โคตรเก่ง มันเป็น NX ฟ้าที่โคตรเก่ง
อืม
อืมนะครับ เสียดายมันอยากให้มันเป็นวิญญาณนักรบมากกว่าเพราะว่ามันจะได้ใส่ทุก deck เป็นสาวสวยสีฟ้าอะไรอย่างงี้ก็ได้
เอ้ย ไม่ได้
ไม่ได้มันมันจะไม่ใช่บาคุโซ
เป็นควาย
มันเป็นควายครับ รอดไปกูเป็นลิง
เฮ้ย แต่ยังเป็นควายที่ไม่ควายนะฮะ
อ่าเป็นควายที่ไม่ควาย เป็นควายที่ฉลาด ฉลาดกว่ามังกรมันกระแย้บางตัวอีกครับเออนะครับคอร์สแปดครับ ผมไม่เคยเห็นใครเอามาไล่สดเลย
ครับ
อืม เอามาโยนทิ้ง
ทิ้งใจหนึ่งลง
เป็นควายก็ต้องถูกทิ้งนะครับ
เฮ้ย
เออ หรือไปว่าถูกทิ้งหรือเป็นควาย
เฮ้ย
นะครับเอฟเฟกก็คือเมื่อทิ้งเมื่อถูกทิ้งจากความสามารถนะครับทิ้งจากมือความสามารถจ่ายหนึ่งอัญเชิญ
อืม อืม
แล้วก็เกมละครั้ง ใช่ไหมเกมละครั้ง
เกมละหนึ่งครั้งครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีการบล็อกฟ้าอยู่ก็จะ
อืมเขาห้าขึ้น
เขาห้าขึ้นจะบอกว่าห้ามเข้าแอคเอ้ยห้ามเข้า
ฝ่ายตรงข้าม ห้ามเข้า call step draw step
คอสเต็ปดอสเต็ป
อืม
ก็ลดลดเขาเรียกอะไร resource ของอีกฝ่าย
ลด resource เขาได้นิดนึง ถ้าเราเขาขึ้นเร็วก็ก็จะดี
ใช่ถ้าออกมาเร็วก็ลดได้เยอะอยู่
มาจังหวะเขาตอนเสียของอะ่ะ มีผลมากเลยนะ ตอนที่เขาเริ่มใช้ของกันเราหมดไปแล้วเงี้ยแล้วโดนนี้มาปุ๊บห้าม
ครับ
call ห้าม draw
อืม
มีผลมาก
เอาจริงๆระวังนะ ลืมบ่อยนะใบเนี้ย
ๆ คือ
ลืมหรือว่าห้ามไปแล้ว
อืม
ส่วนมากก็ลืมไปบ่อย
ผม อ๋อผมทิ้งใบหนึ่งก็ไม่ก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมอืม
ใช่ใช้ไม่ได้แล้ว
แล้วก็
มันจะเป็นมันจะเป็นแบบว่าเออกดทิ้งไปลงห้าม
อืม
ห้ามเสร็จปุ๊บอ่ะลืมแล้วครับว่าเราห้ามไว้เขาเข้าคอดอก
อืม อืมอืม
อืมระวังนะ
โอเค แล้วก็บอกเมื่ออัญเชิญมันนะครับ ก็จะได้ยิง spirit ultimate cost สูงสุด
มันจะมียิงสูงสุดกับตียิงต่ำสุด
อืม แล้วก็ตียิงต่ำสุด เก่ง เป็นเทคยิงที่เก่งที่สุดของสีฟ้า
ใช่
อืม นะครับ
ปิดหัวปิดท้ายนะ
ใส่เต็มแน่นอนนะครับ ก็ของระดับสูงก็ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นเบี้ยใบ้รายทางครับ เป็นแพนเทอร์
หัวเอ็ม
สบประมาทมันไว้เยอะมากเลยนะ
เก่งนะ
ว่าทำได้แค่ยิงแต่จริงๆแล้วเวลามันนอก
อืม
turn มันจั่วสองทิ้งสองอะโอเคมากเลย
ใช่มันเปลี่ยนมือแล้วจั่วสองทิ้งสอง deck นี้มันมันมีอย่างเงี้ยมีตัวแบบเนี้ย
อืมมันจะมีตัวอย่างเงี้ยเออ
มันก็จะไม่ได้แบบแค่ทิ้งตัวศูนย์เปล่า
อืม มันก็จะมีตัวอะไรมาโดดนอก turn เนี่ยทิ้งนี่โดดมาทิ้งนี่ยิงคอทิ้งเสร็จยิงคอแปดทิ้งนี่โดดมายิงสูงสุด
อืม อืม
ก็ยิงสองจังหวะ
เก่งเก่ง
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นเมื่ออัญเชิญนะครับ ไม่ใช่เมื่อเกนเกน
มันเมื่อเชิญไม่ได้เมื่อเห็นเกมโดนโดนฟาราโอมได้
ใช่ แล้วก็ด้วยความที่มันเมื่ออัญเชิญเนี่ยคือทิ้ง เราหาวิธีโดดมันได้ก็ก็จะเป็นแรงนอก
อืม
turn
อืม เอฟเฟกก็อีกอันหนึ่งเป็นเอฟเฟกต์ยิงครับ คอสามเมตรเปลืองเชื่อผมไม่ค่อยได้ใช้ แต่ถ้าได้ใช้ก็ก็ดี แต่เขาไม่ค่อยมีบอร์ดหรอก
ส่วนมาก deck นี้ก็จะวางคอเม็ดเดียวแล้ววิ่งไปตีใช่ป่ะ
ถูก
อืม
จะมีแค่คนนี้ที่จะแบกสามเมตรถึงห้าเมตร
อาจจะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบกเยอะมาก เพราะว่ามันตีมันไคโฮสอง
ก็จะแบกด้วยการไคโฮ
ใช่มันจะเป็นตีจากหนึ่งเม็ดไปแล้วก็ขึ้นไปสาม
อืม มันจะเป็นสปิริตตัวเดียวใน deck ที่มีภาพวางคอเยอะที่สุด
อืม
อืม ที่เหลือจะเป็นหนึ่งเมตรเนี่ย อย่างออฟติกอย่างเงี้ย
ก็เม็ดเดียวพอ
โคตรเก่ง
ใช่ เทคเปิดหยิบ
ตัวตัวเนี้ยโคตรเก่ง อืม
เทคมันจะเป็นเปิดหยิบติดเผาเนาะ ติดเผาติดสี
อืมติดเผานอนหนักต้องต้องนอนหนักนะ
อืม เมื่อเผานอนหนักเปิดหยิบ
อืม เปิดหยิบ
แล้วก็หยิบสีฟ้าที่ติดเผา
อืม หยิบใช่
ขึ้นมือ
หยิบเงื่อนไขที่สีติดเผาขึ้นมือเอ้ยเงื่อนไขสีฟ้า
นะครับ ตัวเนี้ย เวลหนึ่งค่อนข้างเร็ว
เร็วสามลบสาม
ใช่
อืม
ลดคอร์ก็ค่อนข้างเก่ง
ก็เกมกับเด็กกับยุคที่มีแกนวอล์กขึ้นมือแรกทุกเกม
อืม ค่อนข้างเก่งมาก
โอเคมากๆ มาคู่กันครับ มีไก่กับไก่กับนกนะ มีบุญโต้งนะครับ บุญโต้งนี่เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ของแอสซันครับ เมื่อใดที่คุณเล่นฟ้าโจทย์ทิ้งแล้วคุณเจอขึ้นแต่แปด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 หกหก
ๆไก่จะมา
จงจำไว้ว่าใบต่อไปจะเป็นไก่
ไก่จะมา
ไก่เสมอวันนี้เหมือนเดิมเลย จั่วมาแพ้แล้วครับ
อืม
เข้า turn จั่วไก่
ไก่
ฮีโร่ของ deck ครับตอนนี้บุญโต้ง
อ่าเป็นตัวเปลี่ยนมือ
เป็นตัวเปลี่ยนมือแต่ว่าจริงๆแล้วมันตีอ่าเห็นคนนอนหนักแล้วแรมคอ
อ่า มันก็ได้คอด้วย
ใช่
แล้วตัวเองตีจะได้ตัวสองที่สอง
ใช่ ก็วางไว้เม็ดเดียวเงี้ยแล้วมันบอมบิดปุ๊บก็แรมคอก่อนเลย
อ่าแรมหนึ่งขึ้นเวลแล้วก็
แรมหนึ่งขึ้นเวลแล้วก็จั่วสอง
จุดสองที่สอง
อืม
นะครับ แล้วพอจุดสองที่สองมันก็จะโดดแปดเนี่ย
โดดพวกเนี้ยอืม
อ่าแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่โดดมาได้ สุดเก่งของเด็ก
อืมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบิร์ดหน่อยเอาเบิร์ดซะหน่อย
อ่า
เก่ง เก่ง
เมื่อเพิ่มมือ
เบิร์ดเพิ่มมือ ไม่รับเทคด้วย เซตอยู่ไม่รับเทค
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไปนี้เก่งมาก แล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนเบิร์ดเพิ่มมือสมัยก่อนที่อะไรนะจั่วทิ้งหมดจั่วสอง
อืม ทิ้งหมดจะสองไม่ใช่ นี่ทิ้งให้เหลือสาม
อันนี้เหลือสาม
อืม
ถ้าเกิดว่าบนมือเขามีไม่รับเทคสองใบเงี้ย
อ่า เบิร์ดเฟย์เบิร์ดบอลก็ถือไว้
แทบจะแพ้แล้ว อืม
เพราะว่าเบิร์ดเฟย์ไม่ใช่ปัญหาของเรา
อืม
อืม เบิร์ดเฟย์ที่อยู่บนมือไม่ใช่ปัญหาของเราเลย
แต่เบิร์ดเฟรมที่อยู่บนช่องเบิร์ด
อันนี้เฮี้ยอยู่ อันนี้เฮี้ยจริง
อ่า
นะครับ เจอ Huracan ก็พยายาม set set
เซตเบิร์ดเฟรมไว้
ไอ้นี่ไว้ ใช่ เพราะว่ามันปิด burst magic ไม่ได้ด้วย
อืมเด็กมันปิดเบิร์ดสปิริต
อืม
แล้วก็เบิร์ดเฟรมมันยิงหมื่นสองต่ำสามตัว
อืม
มันทำให้บอร์ดที่ Huracan ตั้งมาแตก
ใช่แต่เอาจริงครับใบที่แบก deck ครับ ไม่ใช่พวกนี้เลยครับ นี่ครับ
ไม่มีไม่ได้
ไม่มีแพ้
อ่า
ไม่มีโอกาสแพ้สูงมาก
เพราะว่ามันจะขาดจั่วทิ้ง
อืม
เปลี่ยนมือไม่ทัน แล้วก็หาของเล่นไม่ทัน
ต้องบอกว่าถ้ามีแล้วมันทำให้เราเล่นเกมยื้อได้ พอสมควร
อืม
แต่ถ้าไม่มีบังคับเล่นเร็ว
บางทีมัน นอก turn เนาะ นอก turn มันโดดมาทิ้งตัวนี้โดดมายิงนอก turn ได้เลย
มันนอนหนักตอนไหนก็ได้ครับ
ใช่ แล้วก็มันมันทิ้งตัวนี้มันเคนเกนได้ด้วย
ขอแค่นอนหนัก ใช่
แล้วก็นี่นะครับเคนเกนได้นะครับบอกก่อน
ใน turn นะใน turn
อ่ะอันนี้แต่ตอนมันทิ้งอ่ะจั่วทิ้งตอนเขาตีมาแล้วเขาหัวหัวกลับหัว
อืม
เราจั่วทิ้งทิ้งคนเนี้ยเคนเกนมายิงตัวตั้ง
อืม
สุดยอดนะอืม
ก็ได้ ก็ได้ทำใน turn นะครับ เพราะว่าเรานอนหนักกันรัวๆอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ
ใช่
มันเป็นสล็อตที่อาจจะต้องเราเปลี่ยนในอนาคตนะ อย่างเงี้ยโอเซลอตอย่างเงี้ย
อืม
ใบนี้ถ้าเราถ้าเรามือไม่เยอะเนี่ย มันจะจน
มันจะเป็นจั่วสองถึงสองลงอันนี้ไป
ไม่เป็นเป็นตัวหนึ่งทิ้งหนึ่ง
อ๋อเป็นจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง
เมื่อลงมาตี
แต่ว่าตัวเองจะต้องลงไปมือลบหนึ่ง
อ่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าต้องใช้บางทีต้องใช้ได้เป็นมือ
อืมบางทีมันมือมือมันถือใบต้องลงทิ้ง
ผมเลยลดได้ ไม่เต็ม เพราะว่าที่เหลือคือเราอัดแน่นหมดแล้ว
อืมอันนี้เป็นโครง
อืม ตรงนี้โซนนี้เปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม อ่า อันนี้ชิวาว่าคู่หู
หนึ่งใบ
หนึ่งใบเพราะขอไม่ชาร์จ เดี๋ยวล้าวนะฮะ ก็ไม่มีอะไรก็คือขอแค่เห็นเพื่อนยิง แล้วมันจะขึ้นมันจะเห็นเพื่อนยิงฆ่าคนได้
อืม กลับมาจากหลุม
แต่กลับมาจากหลุมนะครับ
ก็คือคล้ายๆลาออนอ่ะ มันจะมีตัวที่กลับมาได้
อืมเราเราอันคืนมือเก่งกว่าเยอะเลยครับ
เวลา ใช่ แต่ว่าก็คือเป็นหนึ่งใบคืนมือ
อืม
เพื่อให้เราเอาไปโยนทิ้งใหม่
เอาไปโยนทิ้งใหม่ หรือไม่มีอะไรแล้วเธอจะปิดลงเซเฟอร์ปุ๊บผมลงศูนย์ลงนี้ไปก่อนเอาบวกเกม
อืมก็เซเฟอร์ สมมติว่าเซเฟอร์ยืนมาก็ไปวางให้ลดคอเป็นสี่
อืม
แล้วก็ลงเซเฟอร์มาตีบวก gem ก็จะเป็นชิวาว่าสอง
ใช่
gem
อืมขอศูนย์ยิงเลยครับ
อืม
บอกแล้วแต่
คุณจ่ายคอร์สยิงไงคุณล้าว
อืม ก็ลงปุ๊บสอง gem ใช่ไหมบิดต่อเป็นสาม
อืม
gem ไม่ยิงไหมล่ะ อืม นะครับ อะ ที่เหลือก็จะเป็นของเห็นบ้างผมสังเกตได้ผมของบล็อกใหม่
ค่อนข้างเยอะ
หมดเลย
อืม
คือเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ deck แล้วเนี่ย อะมาโค้งดอ เวทเด้ง เวทกันวอล์กที่เด้งได้นะครับ
อืม
ตัวสามถึงสอง
ตัวสามที่สอง
อืม โอเค
ก็ทิ้งไปก็จะมีโดดมาได้ด้วย
อ่า ถ้าดึงคอจากแกนวอล์กเอฟเฟกต์เบิร์ดไม่ทำงานแล้วก็
อ่าเมื่อเมื่อเพิ่มมือ
อ่า แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มมือฝ่ายตรงข้ามไม่ทำงานเเมื่อมือเพิ่ม
โอ้
อืม แล้วก็จิ้มบวกห้าพันได้
เป็นแฟลชใจหนึ่ง
อืม บวกห้าพัน
ฉุกเฉินบวกพลัง
ผมวันนี้ผมถือ ผมถืออยู่สามใบ ผมเตรียมตัวแล้ว ยัดหน้าแล้ว เพราะว่าเขาลงพลาดิน
เฮ้ย
ผมเห็นอยู่ อ๋อเขาไม่เชนอะ ไม่เชนอื้อหือว่าจะยัดหน้าเขายอมแพ้ก่อน
เทียบพลังแล้ว เอา
ไม่งั้นผมสอยตูดแล้ว
สุดยอด
อะ แล้วก็บ้านสามใบครับ จริง ๆ แล้วซอนนี้ลดได้แต่ว่าในยุคที่ฮาเดสมันครองเมืองอยู่
ก็ต้องมี
อย่าไปเอ่ออย่าให้มันเล่นครับอวย
ไม่เอาไม่เอา
สองใบอะสองใบสองใบ
ไม่เอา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 
ใบหนึ่ง
อุ้ย
สองใบคือมันเก่งที่ว่ามันเด็กเรามันต้องทิ้งมืออะแต่ทิ้งปุ๊บมันโดดจะเอ่อแทนการลงแทนมัน
อืม มันจ่ายหนึ่งลงมาได้แล้วก็มันมันล็อกหลุมไม่ให้เล่น
ใช่ มันล็อกแค่หลุมเขานะ
ใช่ฮะ
เออ
มันแย่ตรงเนี้ย
เออ มันล็อกแค่หลุมเขา
ได้ลุมทุกฝ่าย
เฮ้ยทำทำไมมีเมื่อกี้มีคนอะไรบอกว่า
หลุมเขาเท่านั้น
เออ
การ์ดใบนี้แย่ครับ
แย่มาก
มันล็อกแค่หลุมเขา
เออ
มีคนต้องเล่นเด็กใช้หลุมเหรอครับเนี่ยแย่เพราะ
อืม นะครับ
อืม
ตัวเองโดนคนเดียวไง
จริง ๆ อย่างไอเนี่ย มันบอกว่าแทนการลงแทส
แทนการลงแทส
มันจะอัญเชิญมาต่อให้ล็อกหลุมตัวเองก็ไม่เป็นไร
แต่ว่ามันล็อกแค่หลุมเขาครับ
อืม
อุบาทนะครับ ก็นี่ก็คือคอน deck ละ
อ่ะ
แต่ว่ามันจะ deck เนี้ยจะเล่น deck เนี้ยคือ deck บอกเลยว่าราคาออกมาเห็นแล้วค่อนข้างล้าวเพราะแม่งถูกถูกเป็นขี้เลย
อืม เอาจริงๆคือมันไม่ได้มีของซับเยอะด้วย
deck มันอะแพงใบเดียว
นั่นคือ
ใบนี้
นั่นคือต้องเรียกต้องเรียกว่าด้วยด้วยความที่ว่า
จริง
deck ของมันเองอ่ะมันประกอบไปด้วยของที่ต้องติดเผ่า
ๆ ใช่
ซึ่ง
อืม
ต้องบอกก่อนว่าไอ้ของที่ติดเผ่าสมัยก่อนอ่ะ ของเก่งๆอ่ะมันมันไม่เยอะ
มันน้อย
มันมีแค่ใบนี้ใบเดียว
เออ
มันมีแค่เนี้ย
แหละ
ใช่
อืม
ที่เป็นสามัญ
มันอาจจะมีแต่มันจะเข้ากับเด็กที่ออกแบบมาใหม่ด้วยไหมก็ไม่รู้นะ
อืม
ไม่รู้ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อะของทุกอย่างอะคือมันจะเกิดจากบล็อกหกเก้าอย่างเดียวเลยไง
อืม
ขย
อืม
เด็ก
ขยับมาไหมแสงมันสะท้อน
อืมเด็กฟ้าทิ้งมืออ่ะ เล่นเร็วๆอ่ะ ยังไงใบนี้ก็ต้องสาม
อืม ก็จะเป็นตีจวดสองทิ้งสองโดดโดด
อืม โดดๆทำบ่อยมากวันเนี้ย
อืม ก็จะเป็นสามแต้มแล้วแค่เนี้ย
อืม แค่นี้แหละสามแต้ม แบบฟรี
ใช่ ถ้าเขาหยุดไม่ได้หรือไม่มีอะไรมากันก็คือแตก
ๆ ก็รอเขาสามมา turn ต่อไปเขาตั้งเกมไม่ทันหรอก ถ้า turn เล่นเร็วๆอ่ะแล้วเราก็เล่นตีขอขอยัดสองแต้มสองแต้ม
ใช่
สั่งให้เขาบีบบีบให้เขาใช้ของ ถ้าเขาต้องมากันเราอ่ะเขาก็จะไม่มีของไปตั้งนะครับ
อืม
แค่นี้เลยแล้วก็อันนี้แล้วแต่นะสำหรับผมสล็อตนี้เป็นสล็อตแล้วแต่
อันนี้ค่อนข้างเก่งมากสำหรับผมนะ
อืม
ผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ทำให้เวลาตีเข้าไปจะเคลียร์บอร์ดเขามันต้องคิดอะ
อืม นะครับ มันยิงสวนได้แล้วก็มันมีตัวทิ้ง
อืมยิงเขาบวกสาม
สามารถ มันยิงตามเขาบวกสาม
อืม
อืมเขาของเราบวกสามจั่วทิ้งโดดพวกนี้ลงมายิงต่อได้นะครับ
ใช่แล้วด้วยความที่เป็น deck วิ่งอ่ะมันบอร์ดมันแตกอยู่แล้ว แล้วมีบอร์ดบอร์ดซ้อนมาอีกบอร์ดหนึ่งก็
เวลาแดงถามพลังเท่าไหร่ ผมไม่อยากตอบเลยนะมึงยิงมาเหอะ เด็กเนี้ย
ตัวมันเล็ก
อ่ะแล้วสมมติถ้าหากว่าคนที่ไม่มีไม่มีใบเนี้ย
อืม
คิดว่าใบไหนที่แทนได้
ใบนี้แทนแทนใบนี้เหรอ
ใช่ คิดว่าใบไหนที่น่าจะแทนได้ อาจจะไม่ได้ใกล้เคียง
เล่นแค่บล็อกใหม่อะไว้ใส่สีเขียวกิโลโลอ่ะ
อ๋อ
อ่า เมื่อนเชิญ
อ๋อเบิร์นเมื่อเชิญ
อ่า เมื่อนเชิญนอน ใช่
นอนหนักสองตัวสองสีเขียว
อืม
ก็ฟังดูดี
อืม อันนี้ทุกเอาแบบถูกๆเลยนะ
อืม แต่
อืม
สีเขียว
ถูก
ทำไมถึงใส่ได้
เพราะมันติดคอนคูเซอร์
ๆติดดิวตี้
มันไม่หัก
อืม
มันไม่หักกับเผา
อืม
ใช่เป่าไม่หัก
มันติดคอนคูเซอร์ทำให้เราไงเอ่อหัวทิ่มตีได้ แล้วก็มันเตะตัวนอน ไปใต้เด็ก
อ่ามันจะมีจับนอนหนักสองตัว เมื่อลงมันจะแต่ตัวนอนใต้เด็ก
อืม เตะเมื่อลงเมื่อตีเตะตัวนอนใต้เด็กเพราะฉะนั้นมีอยู่แล้ว
อืม มันนอนอยู่แล้วล่ะ
อืม ลูกตีฟ้าที่ทำนอนให้
อ่ะอันนี้ถือว่าโอเค
ช้อยนี้ดีนะ
ใช่อืม แบบถูกๆเลย
อ๋อแล้ว เมื่อนอนหนักมันโดดเปิดด้วย
ได้ ไม่เคยละครั้งเห็นการนอนหนัก
สุดยอด
ใช่
เป็นเป็น
จากอะไรก็ได้เลยเหรอ
สปิริตอัลติเมทนอนหนัก
คือมันขอแค่ว่าเมื่อ
Continue
Spirit Ultimate นอน
อืมนอนหนัก
ไฟไหนก็ได้
ใช่ สปิริตเราหรือเฟด
ใครก็ได้นอนหนัก
เออ
อืม
หรือฝ่ายนอนหนัก
เราหรือฝ่ายนอนหนัก
เบิร์ดสีเขียวๆสั่งนอนอ่ะ
ใช่ก็จะก็จะติดจั่วทิ้ง
ก็ก็จดทิ้ง
ใช่
อืม ใช่ เก่งผมบอกใบเนี้ยใบเนี้ยไม่ควรเป็น C
อืม
ใบนี้ควรเป็น R
อืม
อืม
แต่ได้ว่าเป็นวิลาดแหละ อืม
ดีแล้วครับ มันมันต้องขึ้น
ต้องดูว่าสล็อตมิลาด
ถ้ามันเป็นอาถ้ามันเป็นอาเทคในสนามต้องแรงต้องมี
อืม
มันไม่มี
อืม
เทคเทคมันจะต้องมีตัวเทคตัวเองอยู่อีกเทค
ในสนามด้วย
เพลงในสนามมัน
หนึ่ง มันกระจอก
มันกระจอก
เออ
อืม
ถ้าเห็นคนเก่งอะน่าจะเจอสนาม
เพลงเป็นเกมผมคงตัดสินใจยากครับ ว่าจะเซตมันดีหรือว่าดี แต่ว่าเซตมันดีกว่าใบโลกจะคุ้มกว่า
อ่าเว้นแต่ว่ามันจะมีมาอีกตัวหนึ่งที่เป็นเทคมิลาดเดียวกัน
อันนั้นก็ไว้ในอนาคตแล้วกัน
อืม ผมคิดว่าอนาคตไม่น่าออกมิลามาแล้วเพราะมันทับพี่
อื
ไม่ไม่ค่อย
อืม
มันดีที่สุดแล้ว
อยากได้ มันดีที่สุดแล้ว deck มันแบบอร่อยเลย
ใช่ อาจจะเป็นมิลาดแบบเทคเดียวกันเลยเป๊ะๆแต่ว่า
อ่า แล้วเปลี่ยนเทคอื่น
มีเทคอื่นเปลี่ยนมา
อ่าอันนี้ก็จะเฮี้ยหน่อยเอออันนี้ก็จะ
คอสเปลี่ยนหรืออะไรเปลี่ยนอย่างเงี้ย
จริงๆต้องเรียกว่าหลังจากขึ้นภาพที่ที่ผ่านมาคือหลังจากพ้นภาพมิลามา deck แต่ละ deck อะ
มีมิลาดตัวเอง
มีมิลาของตัวเองอย่างอย่างมากคือสองอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่มีหนึ่ง
อืม อืม
ส่วนมากจะมาแค่ใบเดียว
อืม
เออ
อย่างของฮาเดก็เก่งนะ ที่เห็น
ใช่
เก่งเก่ง
การทิ้งมือยิงคอสองเมตรต่ำอะ
อืม แล้วมันเป็นทิ้งมือรูดสองเม็ดแล้วก็ทิ้งยิงสองต่ำ
อืมเก่งมากนะครับ
อืม
ไปด้วยกันได้ดี
อืมไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับ
อ่าแล้วก็สุดท้าย
แล้วก็ใบสุดท้ายอินโนเลเซอร์
ที่เป็นหนึ่ง
limit หนึ่ง
ที่แข็งแกร่ง
อืมจริงๆ
ตัวสองถึงสองไม่มีอะไรเลย
จริงๆใส่สามแม่งก็เท่านั้นนะเอาพูดจริง
มันก็คือตัวเปลี่ยนมือดีๆเนี่ย
สำหรับ deck นี้นะสำหรับ deck นี้แต่
อืม
limit เออใส่ใส่ใส่สามเต็มก็ไม่ช่วย
อ่า แต่ว่าถ้าเป็น deck อีก deck หนึ่ง
อีก deck อื่นๆของมัน deck โซฮาของมันอะก็ก็เฮี้ยดี
deck ฉลาม อืม ก็เฮี้ยเลย
ก็เฮี้ยดีฉลามลาออน
ฉลามลาออน
ก็เฮี้ยดีนะครับ ประมาณนี้
อืม
แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นที่เป็นของใหม่
อืมแปดสอง
นับแล้ว
สามสิบสามหารสี่สิบ
อืม อืม
กูกดเครื่องคิดเลขแค่นั้นแหละ
สมแล้ว
อ่า
บัวคิดหัว ไม่มีทาง
ก็ ค่อนข้างเยอะสำหรับ deck ใหม่
จริงกดเครื่องคิดเลข
นะครับ
จะแบบแบบโคตร budget ได้เลยอะ คือใบนี้ยังไงใบ common ธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ใช่มันไม่แพง
ไอ้นี่เออเอาแบบคนจะแบบจนๆอะ
ไอไอจริงๆอ่ะไอนี่ก็ไม่แพง
อ่า ไม่ต้องถึงใบเนี้ยก็เป็น common เขียวสามใบแล้วก็ใบเนี้ยครบแล้วครบ
อืมแพงสุดคือตรงนี้
deck แล้ว อันเนี้ย ไม่มีก็คือเล่นยากเลย การบุกหายไปเลย
แต่ถ้าใครบอกหายากแล้วก็ LMV LM
ตึ๊ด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  LM นะครับรีมาแล้ว
LM มี
นับวันที่ถ่ายคลิปรีมาแล้ว
นะครับ ก็ LM เนี่ยมันก็รีของ Support แกนวอลเกอร์มานะครับ
อืม
ในตอนนี้
เรียกว่า support พวกของจำเป็นจำเป็นที่จะต้องใช้
อืม
เขาพอร์ตถูกใบด้วยนะ
ใช่ แล้วออกมาให้ฟ้าแค่สามใบนะ แต่ว่าเป็นสามใบที่ค่อนข้างเก่ง
ไม่ให้แบบเดียว
แบบเดียว
แบบเดียว เออ ให้ให้มาหนึ่งแบบ อ่า เปิดสามกล่องได้สามใบนะครับ
อืม
ก็คือออกถูกตัวเลยอ่ะ ไม่ต้องแบบเรี่ยราดอ่ะ
แต่รีแต่รีที่แบบดีที่สุดมาแล้วให้
ก็คงบอก
ใช่
อืม
บอกนี้ฟ้าใบเดียวคุณเล่น Huracan ยังไงคุณต้องซื้อถ้าไม่มี
ใช่ แล้วก็อีกอย่างมันเป็น 4x
มันฟอร์เอก
สวยครับ
อืมครับไม่นานผมเน้นเก่า อะประมาณนี้นะครับสำหรับ Huracan
ครับ
นะถูกก็ดี แล้วก็ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับเพย์ผมว่าลองเล่นดูดีกว่า
ครับผมก็ นี่ครับหลักฐาน
อืมนะครับ แล้วก็ playmat
พีแมทพีแมทเก็บไปแล้วช่างมันเถอะ
จริงๆ เป็น deck ที่คว้ารางวัลผมได้เยอะที่สุดเลยในรอบสามปีเนี่ย
จะเรียกว่า
เอาจริงไม่เห็นแอสซันขึ้นไปชิงรางวัลมานานแล้ว
ต้องเรียกว่าเข้ามือคุณด้วยนะ
เพราะว่าคุณไม่ค่อยแข่งไง
เอาธรรมดาแข่งเดี๋ยวคุณผมก็ชนะไง เออ
เออ
ขิงซะหน่อย
เล่นยากไหมเด็กเนี้ย
อยาก
เนี่ยแหละคำถาม ถ้าผมเริ่มเล่น battlespirits สนใจสีฟ้า
อยากมา
อย่ามาเล่น deck นี้ครับ
ถ้าผมเล่น
ฮะ
Battle Spirit มาแล้ว แล้วผมสนใจสีฟ้า
เรียนรู้
เล่นมานานหรือยัง
เล่นแบทไทยมา
โอ้โห อย่ามา
เล่นแบทไทยเหรอ
battle อาจจะได้นะจริงๆ
พอได้พอได้พอได้แบทไทยพอได้
คือคอนเซปต์
จริงๆอ่ะจะมีอยู่สองสีนะที่ที่แบบถ้าถ้าเป็น beginner กับคนที่เล่นแบทไทยมา ไม่ค่อยอยากอยากแนะนำเท่าไหร่หนึ่งฟ้าสองม่วง
ไม่แล้วมึงรู้ว่าไอ้เหี้ยเวลาคนเล่นแบทไทยอ่ะหรือคนเล่นที่จะเข้ามาเล่น battle อ่ะเขาจะบอกว่าสนใจสีฟ้าเป็นอันดับเป็นอันดับต้นๆเลย
ทำไม ทำไมกันนะ
เออจริงครับ อันนี้
อันนี้อันนี้เรื่องจริง
หนึ่งเสียงจากตอนเริ่มเล่นครับ
คือต้องถามอย่างหนึ่งว่า
สีฟ้าโคตรเท่ ไม่ใช่กูที่หนึ่ง
why
ไม่รู้ว่าแต่ทุกคนที่ที่เข้ามาถามคำถามเนี้ยทั้งตัวทั้งในเพจทาง inbox เองหรือว่าทางเจอต่อหน้าเรียกว่าผมอยากเล่นสีฟ้าผมเลยบอกไปไหนก็ไปไป
เด็กมันเท่อะฟ้า
มันเล่นยากมันเล่นยาก
เอาสีฟ้ามันเล่นยากเป็นเป็นทุนเดิมไปแล้ว แต่ว่าช่วงหลังๆสีฟ้าค่อนข้างเก่งนะครับ
อืม
ออกแบบมาให้มันดีขึ้น
คุณ มันด้วยความที่ว่าไอ้เวนเทจของมันมันเป็นจั่วสามทิ้งสองคุณไม่สามารถเก็บการ์ดทั้งสามใบได้
อืม
คุณจะมีไว้คุณคุณเก่งแค่ไหนอ่ะคุณชำนาญแค่ไหนที่จะรู้ว่าสถานการณ์เนี้ยใบเนี้ยต้องเก็บสถานการณ์นี้ใบนี้ต้องทิ้ง
อืม
มันจะขึ้นอยู่กับรอบบินคุณด้วยประสบการณ์ด้วย
อืม
นอกจากนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบแล้วล่ะ
แล้วคุณ คุณคิดว่าใบเนี้ยโดนทิ้งบ่อยแค่ไหนในมือผมอ่ะ
เออ
คุณกล้าทิ้งเปล่า
เอากลับมาที่กลับมาที่คำถามก่อนแล้วถ้าเกิดผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว
เออ
พอเป็นละ
อืม
สนใจสีฟ้า deck นี้โอเคไหม
เล่นมาสักพักแล้ว ก็ต้องดูว่าฟ้าที่คุณเล่นเป็นฟ้าแบบไหน
ไม่แบบเล่นเล่นแบบ
อ่า
อ่า ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นฟ้าที่แบบเล่นมาทุกแนวแล้วเล่นมาตลอด
ไหลๆมา
ก็โอเค
คุณสามารถเรียนรู้และเริ่มต้นกับมันได้
คนคนที่เล่น WBS มาก่อน เล่นลาออนมาก่อน
อืม
เล่นชาร์กมาก่อน สบายครับ พวกนี้เขามีพื้นฐานอยู่แล้ว แค่ว่าคุณมันในเรื่องของการเปลี่ยนมือมันอาจจะ เรียกว่าอะไร ไม่ได้ไม่ได้หวังผลมากเท่าชัก
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วหวังผลอาจจะมากกว่า
ต้องบอกว่าชักมันคือตีตี
อืม ชักมัน
turn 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 ละครั้ง turn ละครั้ง
อืม
turn ละครั้งเพื่อ
มันเปลี่ยนได้ถี่กว่า
เพื่อหามือมาเล่น
อืมมันเป็นจั่วสองทิ้งหนึ่ง
ว่า
อืม
ส่วนเนี้ยหวังผลจากการจั่ว
ใช่
อืม
อ่ะถ้าสรุปเป็นข้อดีข้อเสีย ข้อดีก่อนก็ได้
อืม
ข้อดี
ข้อดีก่อน
ข้อดีคือ อ่าแกนฟิลแก้ได้หลาย deck มาก
ใช่
มันทำให้มันเปลี่ยนกฎเกมต่อให้คุณไม่รับเทค
คุณก็โดน
คุณก็ต้องโดน
เพราะว่าอันเนี้ยคือมัน target ผู้เล่นไม่ได้ target การ์ด
อืมมันเป็นการนอนหนักทำให้ deck ตีลุกหลาย ๆ wave ชะงัก
ถ้าเป็นอารมณ์แบบ ไม่รับเอฟเฟกต์ไม่รับสีฟ้า ชิวฟ้า
ไม่ได้ครับต้องโดน
โดนไหม
ก็นอนหนักอยู่ดี
นอนหนักอยู่ดี
เพราะนี่คือสั่งที่ผู้เล่น
ผู้เล่น
เป็นกฎเกม อืม
อ่า ข้อดีใหญ่ ๆ เลย
ทั้งตีและบล็อกดังนั้น deck ตีสองจังหวะสาม gem สาม gem อย่างเงี้ยจะไม่ได้ จะชะงัก
อ่า
แล้วมันจะโดนเคลียร์ใน turn ของ Huracan
อ
ซึ่งอันนี้ถือเป็น advantage ที่ดีมาก
ืม
ๆ นะ
ดีมากๆ
อยู่ที่แกนวอล์กเลยนะเนี่ย
แรงมากๆ ซึ่งมือแรกอยู่แล้ว แล้วมันเล่นแค่เขาสอง คือถ้าคุณคุณโม่ไม่บิกอ่ะ
แล้วก็
คุณก็ได้
ถ้า ถ้าคุณชาร์จสองขึ้นไป
กด contact skill ปุ๊บ
อืม
ได้เลยติดเลย
อืมติดเลย
อืม
แต่ขอแค่มีหลุม ต้องมีหลุมนะ โดน move หลุมก็เจ็บนะ
โดน move หลุมก็จะไม่เหลือหลุมก็จะนับนับเงื่อนไขไม่ได้
อืม โดน move หลุมเราก็จะชะงักเหมือนกัน
อื
จริง ๆ ถามว่า
ม
ไม่ใช่แค่คุณเห็นไหม
เฮ้ย
ผมก็เจ็บ
มันญาติสีฟ้าไงสีม่วงอ่ะ
แต่ว่าเขา move หลุมปุ๊บแต่เขาก็ตีมาผมจั่วทิ้งผมก็มีหลุมแล้ว
อ้าวเรียบร้อย แก้เกมกันได้
ไอ้ช็อตนี้เกิดขึ้นบ่อยนะ
เอ้ยเขาอาจจะจั่วทิ้งไม่ได้เปล่าเพราะว่าถ้าเขาไม่มีหลุม มันจะไม่นอนหนัก
อ่าใช่ใช่
ไม่นอนหนักจะไม่จะไม่เกิดขึ้น
ใช่ใช่มันจะสะอึกไป ข้อดีข้ออื่นอีกก็คือ
ตัวทิ้ง
wave เยอะ
เว็บเยอะใช่
wave เยอะ
เออ
ข้อเสียแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนดิ
เดี๋ยวดิ เฮ้ย ให้กูขายก่อนดิ
โอ้ยเหี้ยช็อต feel ที่ไหน
wave เยอะนะครับ wave เยอะ wave ถี่แล้วก็ late game gem หนัก จะเป็นตัวเล็กๆ ตัวพลังน้อยๆ แต่ว่า gem สองแต้มสามแต้ม
อืมก็ขึ้นตัวใหญ่แล้วก็เป็นหนองเจม
นะครับ มันจะหนักที่ gem พลังนี่คือจะจะเป็นฟ้าที่พลังน้อยสัตว์แบบ
ใช่
น้อยแบบหน้าขับไล่อะ
อืมแต่ต้นเกมก็จะเป็นแบบหนึ่งแต้มสี่
อืม ก็หนึ่งแต้ม
สามสี่ตัว
เนี่ยเห็นว่าเขาเจ็ดพลังก็มีแค่เนี่ยเก้าพันแค่นี้จบ
ใช่ไกอายิงพัยิงหมื่นเนี่ยก็รู้สึกแบบเออยิงได้ทุกตัวดีกว่า
ยิงทุกตัว อยากยิงอะไรก็ยิงนะครับ
แต่เน้น wave เอา
เน้น wave เอาเน้นแบบแตกตัวให้เขาแบบโอ้ยแบบตีจั่วทิ้งให้เขาแบบโอ้โหพ่อมึงตายอะไรเงี้ยมาอีกแล้ว
ยิงแล้วมาอีกยิงแล้วมาอีก
ยิงแล้วแบบยิงแล้วปุ๊บจั่วทิ้งโดดมาอีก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 เป็นฟ้าที่แตกตัวได้
อ่า
อารมณ์เป็นเหมือนถ้าใครเล่นไทยมาก่อนเล่นยุคเก่าๆจะเป็นซัมมันโบ
อืม
อืม
อ่าใช่
อ่าเป็นซัมมันโบเลยที่ที่ไม่ได้เอาเทคแบบยากๆที่ว่าต้องอยู่รอด ก็คือตีจั่วทิ้ง
อืมทิ้งมาแล้วก็โดดทิ้งมาแล้วก็โดด
อืมนั่นแหละเหมือนกัน ซึ่งผมเล่นซัมมันโบมาตลอดอยู่แล้ว
จะว่าไปพูดถึงสมาร์ทโบ
อ่า
ปัจจุบันยังไม่มีนี่หว่า
ยังไม่รีกลับมา
ยังยังไม่
เออ
ใช่ยังไม่ได้ re-concept
ทำกลับมาใหม่
กลับมาเถอะครับ ขอขอให้เป็นธีมเดิมนะครับ
โชว์คอมบอนโบ
โชว์เออ
โชว์สมอนโบ
มึงเอาไปไกลๆเลยอันนั้นนะคำคำนั้นนะไปไกล
โอ้ไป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 แล้วข้อเสีย deck นี้
อืมอะ
ๆอะข้อเสียหน่อย
นะครับผม
ข้อเสียเด็กนี้
เอาสักนิดสักหน่อย
late game โอกาสตายสูง
เฮ้ยทำไมทำไมอ่ะคุณจังเขาได้ไม่ใช่หรอ
เพราะว่า
เรารับเทคทุกอย่าง
อืม
อ่า
บางทีเอาเหลือ อ่า แล้วก็แพ้ deck gem หนัก
เจมหนัก
อืม
gem หนักตีตีไม่เยอะ
เหยียบทีเดียวตายอะครับ
ตีสามแต้ม จริงๆเขาไม่ต้องปิดใน turn เขาก็ได้
ไอ้เหี้ยตีห้าแต้ม
ๆอืม
สี่ห้าแต้ม
เขาฟาดสามปุ๊บ turn ต่อไปเขาลงมาอีกตัวเขาอีกสามผมก็เจ็บ
แบบสามที่มันแบบตัวใหญ่ๆ
อืม
ไม่รับ
อืม
F นู่นนั่นนี่ใช่ไหม
ไม่รับ
ใช่
เออแบบ
ไม่รับ F ไม่ค่อยกลัว กลัวสาม
หมายที่มันแบบชอบแบบตีสอง gem แล้วก็แปะ brave เป็นสามใช่ไหมแล้วก็แบบ
มันก็ตีได้ทีเดียวอยู่ดี
แล้วก็ลุกได้อ่ะ
อืม
แล้วลุกได้แล้วก็โดดเมนเฟสมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตี
อืม อ่า
แล้วก็บอกไม่รับ magic ด้วย
รู้สึกเหมือนโดนพลาดพิงแล้วอะ
อืม
จริงครับ
จริง ๆ อะ เอาจริงๆว่าสองเกมวันนั้นอะไม่ได้แพ้ แต่ถ้ามือมึงขนาดนั้นน่ะโอเค กูตายให้
จริงครับที่ที่แบบว่าเข้า turn ที่สองใช้ Excel จ่ายแค่หนึ่งอะครับ
เออ
อยู่ดีๆ
จ่ายแค่หนึ่งได้ตัว
เออ
ตัวใหญ่
หนึ่งตัว
แล้วแล้วก็แบบไอ้พวก
เออ
deck non-block อันนี้แพ้
อืม
โดยเฉพาะ
อืม
เออ
deck non-block ที่แบบมีอะอยู่ดีเวทที่แม่ง search ไม่ได้ มันก็ขึ้นมือ จิ้มลงมาตี จิ้มลงมาตี จิ้มลงมาตี
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นแอดเวนหรือเปล่าลงมาตีอะ
อย่างนี้ผมก็แพ้ ไม่ใช่เป็นเวท
เป็นเวท
เวทเวทเหรออืม
เวท
deck ไหนกันวะ
เฮ้ย
อารมณ์แบบปูจิสตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
อ่า
ออกชื่อเลยเหรอะ
อักษรย่อ
อ๋อ
อันนี้เมื่อกี้อักษรย่อนะปูจิสตาร์เออ
อ๋อคุยซ้ายสอนย่อนึกว่าย่อว่าโซกาลีน
เออ
กูไม่เกี่ยวนะ อ่ามาที่ deck นี้มาที่อ่ะ
เออที่ deck ดีครับก็นั่นแหละมันจะค่อนข้างจะเสียเปรียบ
อ่าต่อต่อต่อ
deck non-block
ที่แรกกูไม่ใส่อะนั่นน่ะบังคับตีอะ
เออ
อืม ประมาณนี้ประมาณนี้
กูโดนนะทีที่แล้ว
อ่าอ่า
โดยรวมก็เป็น
เออ
deck ที่ราคา
ถูกเป็นขี้
ถูก แต่ประสิทธิภาพแรง
ค่อนข้างแรง
อืม
แล้วก็ใช้ของแบบส่วนใหญ่ก็เป็นของตัวเอง
แพงที่โนว์ฮาวคนเล่น
อ่าใช่
อืม
โนว์ฮาวกับประสบการณ์
นี่
กับใบนี้
ละกัน
กับใบนี้ที่แพง แพงจริง
อ่า
บังคับหานะครับ
มันเขาขิงเท่าไหร่อ่ะ
จริงครับ
ก็ก็ธรรมดาครับ ผม
คม
ผมต้องขิงอะครับว่าผมยังไม่เคยเจอใครเล่นดีกว่าผมเลยอะเอ้ย
ไม่ใช่เฮียไม่มีใครเล่นนี่เฮีย
มีมีน้อยสิบจะเจอสักหนึ่งเอ้ยห้าสิบจะเจอสักหนึ่ง
มี
<laughs> อุบาท
อืม
ไม่หรอกด้วยความที่ว่าดีไซน์มันถ้าคนไม่ได้ชอบแบบสรรพสัตว์อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ไม่ค่อยอิน
อ่าเป็นวัวเป็นควายไงไม่มีใครอยากเป็นหรอกครับอืมเดี๋ยวบล็อกหน้าลิงมาผมโดนอีก
อืม
บันไดมันดูคลิปกูเชื่อไหม
ขอลิงสักตัวนะฮะ
อืม ออกมาเป็น X
ลิง
กูใส่ secret เลย
ขอแบบท่าแบบแดกกล้วยด้วย
เดี๋ยวยัดหน้าไง
อ่าก็
อะถ้าบอกหน้าบันไดออกลิงเป็นบาคุโซ ผมทำ secret
อืม โอเค
แบบขับมอไซค์แล้วกินกล้วยอ่ะ
เออ ยัดหน้ามัน <laughs> โอเค
โอเคครับ
อ่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็ deck เอ่อที่ออกมาใน
นะครับ
BS 69 เนาะก็ค่อนข้างดูดีทุก
อืม
deck นะครับ รวมถึง deck เนี้ยที่ตอนแรกดูว่าแบบเอ้ย
อืม ดู
จะตาย
อ่าดูงั่งๆ ดูเงี่ยงกลาง
แต่ดูตอนแรกดูแบบเชี่ยมันจะเก่งยังไงวะ
อืมแม่งเก่ง
อืมก็
จะได้ไหมวะ
ก็ก็อย่างเงี้ยแหละครับ
จริงๆอ่ะต้องบอกว่า
อืม
อีคีนะ
ตอน spoil ออกมา deck เนี้ยดูมีภาพมากกว่าไกอาย
อืม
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 แต่เด็กนี้สู้ไก่อายากนะครับ เพราะว่ามันแน่น
อ่ะ อ่ะใช่
แต่สู้ได้ สู้ได้ สู้ได้ พอสู้ได้ ต้องต้องต้องรีบเล่นต้องรีบ ต้องบอกว่า
ต้องรีบปิดระดับหนึ่ง
รีบต้องรีบปิดแสดงว่าเจอไก่อาต้องรีบปิดเลยเพราะว่า late game ปุ๊บเดี๋ยวตัวเฮียอะไรมาไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
ส่วนไกอาจะยื้อระดับหนึ่ง
อืม
อืมแต่อาก็คือถ้ายื้อได้ก็คือเขาเขาชนะได้อยู่แล้ว แล้วเด็กเขามันเล่นเล่นช้า
ใช่
อืมเขาไม่ต้องรีบประมาณนี้นะครับ
อ่ะ
โอเค
โอเค
ครับก็ประมาณนี้สำหรับ
อ่า
เอ่อสีฟ้า
สำหรับฟ้า Huracan แห่งพายุนะครับ
กับพายุครั่ง
อ่า พายุข้างด้วยเหรอ
ครั่ง
เออข้างก็ข้างนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก TCG PlayGround ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ